เพราะคนที่คุ้นเคยไม่ใช่คนที่เคยคุ้นนะ เฮ้ย เฮ้ย แล้วดูดิ มันใส่หัวมา เป็น The Pig นะ แล้วไม่ชอบเลยเจอตัวนี้ เฮ้ย แล้วคุณแมตตี้เขา จุกใส่ฆาตกรแบบตึงๆ อันนี้เป็นเหตุผลหนึ่งหนึ่งอันนะฮะ ที่เราจะต้องแกะหัวก่อน เพราะว่าตอนสุดท้ายอ่ะ ถ้าเราไม่แกะหัวอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรนะ หัวมันระเบิดครับ เฮ้ย แล้วทำไมทีเดียวร่วงอ่ะ เดี๋ยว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 ทำไมทีเดียวร่วง ของเหรอ ไม่ชอบเลย แกะข้างบนก่อน แล้วแกะหัวกันรัวๆ เออ แล้วของผมคือหัวนี้ เครื่องนี้ผมจะปั่นดองไว้นะ ถ้างั้นนะ อุ้ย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 งั้นผมต้องวิ่งไปช่วยแล้ว กำลังไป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  เดี๋ยวเพิ่งดิ้นเด้อ อ่ะ โอเค ถ้างั้นผมก็มานี่เลย อุ้ย แล้ว random perk ได้เลยครับเอกเดี๋ยวจัดให้นะ random perk นี่แล้วเขาดื้ออ่ะ เขาจะฮิวให้เราก่อน ได้เลย ตาหน้าผมโดนสุ่ม perk นะทุกคน แต่รู้กัน บอกเลยว่าไม่รอด เออ รับแกะรัวๆไป ไม่ชอบเลยไม่รู้มันอยู่ไหนอะคือตอนนี้ปั่นสี่ โนวันครับ มีคืนกินความหวังนะ แล้วผมวัดใจ เออ แล้วผมวัดใจ อันนั้นนั่นนั่นนั่นนะ เออ เลขรอบครับ เฮ้ยแล้วผมกดตายยากแต่ไม่ติด อาคารเข้าไม้ โอเค และดีที่ว่าเขาไม่สวมหัวนะ แหมแล้วนั่งเตลคิดว่าไม่รู้คิดว่าไม่รู้ทีนั่นแหละ มาทำเหมือนผมไม่เห็นนะ อันแน่ อันหนึ่งทีไปก่อน หนึ่งทีแล้วฉีกออกจากบ้านเล็กด้วยเพราะไม่อยากเสีย มาเล่นบ้านใหญ่แล้วกัน โอ้ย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  ผมวิ่งติดนะเมื่อกี้ เฮ้ยแล้วเพื่อนอย่าบางเพื่อนอย่าบาง โอเค นะครับ มาฉีก เออแล้วผมคมคมไปก่อนคมคมไปก่อน โอเคแล้วสวยครับทุกคน โอเคแล้วผมออก แล้วผมออกแค่นั้นเอาว่ะ